ค่อยๆลูกค่อยๆ อินเตอร์ต้องตัดไปตรงๆลูก อินเตอร์ต้องตัดไปตรงๆ ไม่ใช่ไปข้าง
ตัดตามเส้นที่จุดๆไว้อะลูก
ๆไหนดูเฟซดูเพื่อนนี่ดูเฟซดูเฟซก่อนดูเพื่อนก่อน
เออครูตัดได้อีกแล้ว
นู่นดูเพื่อนไม่ได้ตัดออกมาเป็นชิ้น ดูเพื่อน
ไม่ตัดให้ขาดนะลูกคุณครูบอกว่าตัดครึ่งเดียวไปครึ่งเดียว
อะไรรจนาตัดได้ไหม
คน
เออเห็นไหมเฟซตัดอ่ะเห็นไหมเขาตัดไปตามเส้นลูกอ่ะลอง เอามือใส่ ตัดไปตามเส้นเนี่ยอินเตอร์พยายามบังคับมือ
แสดงว่าไม่แข็งแรง
จับแบบนี้ จับแบบนี้เอามือจับแบบนี้หงายมือขึ้นหงายมือขึ้น จับแบบนี้บีบไว้แล้วก็ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ไม่ใช่เอียงลูกไม่ใช่ ไม่ใช่คว่ำลงหงายมือขึ้น อันนี้จับกระดาษขึ้นมา
ตัดดีๆเออนิวใช้มือเดียวสิลูกใช้มือเดียวเหมือนคุณครูเนี่ยรจนาระวังมันจะหนีบเอานิ้วนะ
อ่ะอินเตอร์
เอาวางกับพื้น
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เออ เรียบร้อยเห็นไหมตรงด้วย ได้ไหมไหนดูสิไหนดูสิเอาไปถึงไหนแล้วพ่อ เอาไหน เอ้ยขาดไปหนึ่งอัน โอเค ไปส่งเลยค่ะไป